อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจอกันในหัวข้อลิมิตของลำดับอนันต์ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วนะครับบางส่วน ครับวันนี้ก็เจอกันเป็นครั้งที่สามนะครับในหัวข้อนี้ ทบทวนกันก่อนนิดนึงครับ ลิมิตของลำดับอนันต์นะครับ ถ้าเราพิจารณาลำดับ เอ เอ็น เท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เมื่อเราพิจารณาจากกราฟนะครับ เราก็จะเห็นว่าพฤติกรรมของ เอ เอ็น เนี่ย เมื่อ n มันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด พฤติกรรมของ เอ เอ็น เห็นไหมครับ มันจะลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆครับ จนมันเข้าใกล้ศูนย์ มันเข้าใกล้ศูนย์ครับ แต่ว่ามันไม่เท่ากับศูนย์ เข้าใกล้แต่ไม่เท่ากับ คุ้นๆไหมครับว่ามันคือความหมายของอะไร มันก็คือความหมายของลิมิตนั่นเอง เข้าใกล้แต่ไปไม่ถึงนั่นเองนะครับ เข้าใกล้แต่ไปไม่ถึงศูนย์ ดังนั้นลิมิตของ เอ เอ็น ตัวนี้นี่นะครับ ก็เท่ากับศูนย์ เมื่อไหร่ที่ลิมิตมันหาค่าได้ปุ๊บ นั่นแปลว่าลำดับตัวนี้เนี่ยก็คือลำดับลู่เข้านั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนักเรียน พิจารณานะครับ เอ เอ็น ของเราก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง อ่า เราพิจารณาตัวนี้จากกราฟนะครับ เมื่อเราแทนค่า n มากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจาก n เท่ากับหนึ่ง เท่ากับสองนะครับ ดูพฤติกรรมของ เอ เอ็น ครับ มันจะมากขึ้นครับ มากขึ้นเรื่อยๆเลย ถามว่ามันมากขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งไหม มันไม่ได้เข้าใกล้จำนวนใดเลย เมื่อมันไม่ได้เข้าใกล้จำนวนใดเลยแบบนี้นะครับ นักเรียนก็แปลว่าลิมิตของ เอ เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะหาค่าไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ลิมิตหาค่าไม่ได้ นั่นก็แปลว่าลำดับตัวนี้เนี่ยเป็นลำดับลู่ออก อันนี้อาจารย์พิมพ์ผิดนะครับนักเรียน ลำดับลู่ออกนะครับ ซึ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ เราได้เรียนทฤษฎีบทนะครับ โดยที่ว่าเราจะหาค่าลิมิตของลำดับอนันต์เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องมาวาดกราฟ ไม่ต้องมาพิจารณาจากกราฟ มันก็มีทฤษฎีบทอยู่สองทฤษฎีบทด้วยกันนะครับ ทฤษฎีบทแรกก็คือให้ k เป็นจำนวนจริงบวก แล้วลิมิตของจะได้ว่าลิมิตของหนึ่งส่วน n ยกกำลัง k เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ ดูง่ายๆครับนักเรียน กรณีนี้เนี่ยกรณีที่ n เป็นฐาน และก็ไอตัว n กำลัง k เนี่ยมันเป็นตัวส่วน เมื่อไหร่ที่เป็นตัวส่วนปุ๊บเท่ากับศูนย์ทันที แต่ถ้าเป็นตัวเศษล่ะ อ่า เป็นตัวเศษไม่ได้เป็นตัวส่วนเนาะ ไม่มี ไม่มีตัวส่วน แต่ว่าตัวส่วนเนี่ยเป็นตัวเลข อย่างนี้เนี่ยนะครับ ลิมิตของมันก็จะไม่มีค่าหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของพหุนามนะครับ ก็คือ n เป็นฐานเนาะ ถ้า n เป็นเลขชี้กำลังเราจะเรียกว่ากลุ่มของ exponential อ่ะทีนี้มาลองดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่อาจารย์ยกมานะครับ มีอยู่สามข้อด้วยกัน มีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับนักเรียน นักเรียนดูตัวอย่างแรกครับ ลิมิตของ หนึ่ง ส่วน n ยกกำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นักเรียนสังเกตนะครับ n ยกกำลังสองเนี่ยอยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วน เมื่อไหร่ที่เป็นตัวส่วนปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงกับตัวนี้ก็คือค่าลิมิตจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับกับอีกข้อหนึ่งนะครับ ลิมิตของ หนึ่ง ส่วน n ยกกำลังสาม สังเกตง่ายๆเลยว่า n กำลังสามตัวนี้เนี่ยเป็นตัวส่วน เมื่อไหร่ที่เป็นตัวส่วนปุ๊บ ค่าของลิมิตก็จะเท่ากับ ศูนย์ทันทีเช่นเดียวกันครับทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับนักเรียน อีกสองข้อนะครับ ลิมิตของ n ยกกำลังสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ดูตัวนี้ครับ n กำลังสองของเราตัวนี้นะครับนักเรียน มีหนึ่งส่วนอยู่ข้างบนไหม มีสองส่วนอยู่ข้างบนไหม ไม่มีเลยครับ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนักเรียน มันก็จะตรงกับตัวนี้ครับนักเรียน ก็คือจะไม่มีค่าหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง เช่นเดียวกันนะครับกับข้อข้อสุดท้ายนะครับ ลิมิตของ n กำลังสามเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะไม่มีค่าเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ ทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับนักเรียน ดูง่ายๆครับว่า n เป็นตัวส่วนหรือเปล่า ถ้า n เป็นตัวส่วนตัวเศษไม่มี n เลย ตัวเศษเป็นตัวเลข จะตอบศูนย์ทันทีเลย แต่ถ้า n เป็นตัวเศษ ตัวส่วนไม่มี หรือว่าตัวส่วนเป็นตัวเลข มันก็จะตอบว่าไม่มีค่าทันทีเลย นี่คือทฤษฎีบทที่หนึ่ง ทฤษฎีบทที่สองนะครับนักเรียน เมื่อกี้กรณี n เป็นฐาน ต่อมาทฤษฎีบทที่สองนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ n เป็นเลขชี้กำลัง กลุ่มนี้นี่นะครับ เราจะเรียกว่ากลุ่ม exponential นะครับ เพราะว่าเลขยกกำลังเป็นตัวแปร การที่เราจะพิจารณาหาค่าลิมิตของมันนะครับ นักเรียนเราดูจากฐานของมันครับ ในที่นี้ฐานของตัวนี้เนี่ยมันคือ r นะครับ ฐานของลิมิตตัวนี้นะครับ มันก็คือ r ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่งเมื่อไหร่ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ทันทีเลย แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่าหนึ่งเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีค่าทันที หรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง ทีนี้มาพิจารณาครับนักเรียนตัวอย่างที่ยกมานะครับ มีอยู่สี่ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับ ลิมิตของแปดส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity แปดส่วนเก้านักเรียนพิจารณาตัวนี้ว่าตัวนี้เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งหรือว่ามันน้อยกว่าหนึ่ง แปดส่วนเก้านะครับนักเรียนมันน้อยกว่าหนึ่งครับนักเรียนผลน้อยกว่าหนึ่งปุ๊บแปลว่าลิมิตของข้อนี้ตอบตอบศูนย์ทันทีเลย อีกข้อหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนลิมิตของหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n หนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครับพิจารณามันครับว่ามันมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งส่วนสองนะครับก็เท่ากับ สองจุด ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่ง ศูนย์จุดห้า มันก็น้อยกว่าหนึ่งเช่นเดียวกันนั้นข้อนี้ก็ตอบตอบศูนย์เช่นเดียวกันครับ มาดูข้อที่สามกันบ้างนะครับ ลิมิตของสามยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นักเรียนดูครับ สามตัวนี้เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของมันมากกว่าหนึ่งหรือว่าน้อยกว่าหนึ่ง ค่าสมบูรณ์ของมันมากกว่าหนึ่งนะครับนักเรียนพอมากกว่าหนึ่งปุ๊บตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าหาค่าไม่ได้หรือว่าไม่มีค่านั่นเองนะครับนักเรียน ดูข้อที่สี่กันบ้างครับนักเรียน ข้อที่สี่นะครับ ลิมิตของสี่ส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity สี่ส่วนสามตัวนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนปุ๊บเวลาเอามาหารกัน มันจะต้องมีค่าอยู่หนึ่งกว่าๆครับนักเรียน มันจะมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เห็นไหมตัวเศษมากกว่า มันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งอยู่แล้วครับนักเรียนนั้นข้อนี้นี่ก็ตอบว่า หาค่าไม่ได้เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ จากทฤษฎีบท ซึ่งอันนี้อาจารย์ขอไปเร็วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้ว อันนี้เป็นการทบทวนก่อนที่จะไปเจอเรื่องใหม่กันครับ ยังทบทวนไม่จบ ยังทบทวนอีกหนึ่งหัวข้อครับนักเรียน เมื่อไหร่ที่เราเจอลิมิตของเราอยู่ในรูปของเศษส่วน แบบนี้ครับ ตัวเศษเนี่ยก็มาจากหลายๆพจน์มาบวกหรือว่ามาลบกัน เรียกว่าพหุนาม ตัวส่วนก็มาจากหลายๆพจน์มาบวกหรือว่ามาลบกันอย่างนี้นะครับนักเรียน เราจะใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งกับทฤษฎีบทที่สองเลย เราไม่สามารถใช้ได้ เราก็เลยต้องแปลงมันก่อน การแปลงนั้นแปลงยังไงครับ การแปลงก็คือขั้นตอนแรกเราต้องพิจารณาดีกรีสูงที่สุดก่อน ในข้อนี้อะไรคือดีกรีสูงที่สุด คำว่าดีกรีสูงที่สุดก็คือเลขยกกำลังที่มากที่สุด อันนี้นะครับเลขยกกำลังที่มากที่สุดก็คือ n ยกกำลังสามนั่นเอง พอเราได้ตัวที่ดีกรีสูงสุดแล้วนะครับ เราก็นำตัวนี้เนี่ยหารตลอด เอาไปหารทุกตัวเลย เอา n กำลังสาม เอาสี่มาหาร n กำลังสาม เอาสาม สาม n มาหาร n กำลังสาม เอา n กำลังสองมาหาร n กำลังสาม ทุกตัวเลยครับ เอาไปหาร n กำลังสาม เมื่อเอาไปหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิจารณาลิมิตของแต่ละตัวโดยใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งกับทฤษฎีบทที่สอง อย่างที่เคย อย่างที่เราเคยได้เรียนไปในเทอมที่หนึ่งนะครับ ลิมิตสามารถกระจายเข้าไปในเครื่องหมายบวกลบได้ กระจายเข้าไปในเครื่องหมายคูณหารได้ เข้าไปกระจายเข้าไปในเครื่องหมายเลขยกกำลังได้ กระจายเข้าไปในรากได้ เราก็เลยสามารถหาลิมิตทีละตัว ทีละตัว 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 ทีละตัวได้เลย หาลิมิตทีละตัวโดยใช้อะไร ก็โดยใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งกับทฤษฎีบทที่สองที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับนักเรียน จากนั้นก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่งวิธีนี้เนี่ยกว่าจะได้คำตอบมันค่อนข้างยุ่งยาก ใช่ไหมครับนักเรียนที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ มันก็เลยมีวิธีการใหม่ครับนักเรียน ซึ่งเป็นวิธีการคิดลัด เมื่อไหร่ที่ลิมิตอยู่ในรูปเศษส่วนปุ๊บมันจะมีวิธีลัดมาให้เราทันทีเลยนักเรียน แต่นักเรียนต้องจำนิดนึง มาดูครับนักเรียน กรณีแรกนะครับนักเรียน กรณีที่เป็นพหุนามคำว่าพหุนามในที่นี้นักเรียนจำไว้นะคำว่าพหุนามก็คือ n เป็นฐาน n ไม่ได้เป็นเลขชี้กำลัง n เป็นฐาน เราจะดูดีกรี หรือว่าดูเลขยกกำลังนั่นเอง ตัวดีกรีที่มากจะต้องชนะตัวดีกรีที่น้อยเสมอนะครับตัวดีกรีที่มากจะต้องชนะตัวดีกรีที่น้อยเสมอ พิจารณาครับนักเรียนมันมีเศษ แล้วก็มันมีส่วนใช่ไหมครับในแต่ละข้อ เราต้องหาตัวแทนหมู่บ้านของเศษก่อน แล้วเราก็มาหาตัวแทนหมู่บ้านของส่วน โดยพิจารณาโดยวิธีการนี้ครับนักเรียนพหุนามดีกรีมากชนะพหุนามดีกรีน้อยครับมาดูเศษก่อนเลยนะครับ เศษคือ สอง เอ็น บวกหนึ่ง ตรงนี้มี n ยกกำลังหนึ่งอยู่ แต่ตัวนี้ไม่มี n เลย แปลว่าตัวไหนชนะเอ่ย ก็แปลว่าตัวนี้ครับ สอง เอ็น ชนะ เพราะว่านี้เป็น n กำลังหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่มีเลขยกกำลังเลยนะครับนักเรียน ตัวส่วนครับพิจารณาตัวส่วนต่อเราได้ตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านเศษแล้วมาหาตัวแทนหมู่บ้านส่วนกันต่อครับนักเรียน หมู่บ้านส่วนนี้จะมีอยู่สามพจน์ด้วยกันดูครับ อันนี้เป็น n กำลังสองอันนี้เป็น n กำลังหนึ่งอันนี้ไม่มี n ใครชนะเอ่ยครับนักเรียน ตัวมากชนะตัวน้อยใช่ไหมครับแน่นอนครับดีกรี n ยกกำลังสองได้แหละครับชนะโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวแทนหมู่บ้านแล้ว ตัวเศษก็คือ สอง เอ็น ตัวส่วนก็คือ n ยกกำลังสองเวลาเราจะตัดสินใจในการตอบนะครับ นักเรียนเราจะดูในช่องสีเขียวๆครับนักเรียน ถ้าเศษชนะให้ตอบหาค่าไม่ได้ ถ้าส่วนชนะให้ตอบศูนย์แต่ถ้าเสมอกันให้เอาสัมประสิทธิ์ก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามาเนี่ยมาตอบครับนักเรียนเป็นเศษกับส่วน ทีนี้มาดูครับข้อนี้เศษชนะหรือว่าส่วนชนะ ตัวเศษนี้กำลังหนึ่งตัวส่วนเนี่ยกำลังสองใครชนะเอ่ยก็แปลว่าตัวส่วนชนะนะครับนักเรียนตัวส่วนชนะเราตอบศูนย์อ่าเช่นเดียวกันกับข้อสองนะครับนักเรียนลองดูครับตัวเศษใครชนะเอ่ยตัวเศษ ตัวแทนหมู่บ้านเศษก็คือ n ยกกำลังสี่นั่นเอง ตัวแทนหมู่บ้านส่วนครับคืออะไรเอ่ยคือ n ยกกำลังสามครับสู้กันครับสอง สองตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านสองตัวนี้สู้กันครับตัวเศษ n กำลังสี่ตัวส่วน n กำลังสาม สี่กับสาม สี่มากกว่านั่นก็แปลว่าตัวเศษชนะ ตัวเศษชนะตอบอะไรครับตอบหาค่าไม่ได้หรือว่าตอบไม่มีค่านั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งครับข้อสุดท้ายแล้วครับอีกข้อหนึ่งนะครับนักเรียนพิจารณาครับนักเรียนตัวเศษมีหลายตัวมากเลยตัวไหนที่มีดีกรีสูงสุดครับนักเรียนในตัวเศษนี้ ตัวที่ดีกรีสูงสุดก็คือ สี่ n ยกกำลังสามนั่นเอง ดูเลขยกกำลังที่มันมากที่สุดนะครับนักเรียน ตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนใครมากที่สุดเอ่ย ก็ n ยกกำลังสามเหมือนกัน เวลาวงวงให้หมดนะ ถ้ามีลบข้างหน้าก็วงมาถึงลบด้วย ที่นี่ดูครับ สองตัวนี้ครับ ตัวแทนหมู่บ้านทั้งสองตัวนี้มาสู้กัน ใครชนะเอ่ย ข้างบนก็กำลังสาม ข้างล่างก็กำลังสาม แปลว่าเสมอกันนั่นเองนะครับ นักเรียนเสมอกัน เอาเศษ เอาสัมประสิทธิ์มาตอบ ข้างบนครับ ตัวเลขที่อยู่หน้า n กำลังสามคืออะไร คือเลขสี่ ก็เอาสี่มาเขียนครับ ส่วนด้วย ตัวส่วนนะครับ ตัวเลขที่อยู่หน้า n กำลังสามคืออะไร คือลบเจ็ดก็เอาลบเจ็ดมาใส่ครับ นั้นข้อนี้คำตอบของลิมิตข้อนี้นะครับ ก็คือ สี่ส่วนลบเจ็ดหรือว่าลบสี่ส่วนเจ็ดนั่นเองครับนักเรียน อันนี้คือในกรณีที่เป็นพหุนามนะครับ เราจะใช้วิธีการแบบนี้ในการหาลิมิตครับ เราจะไม่ใช้วิธีตรงๆที่มันมีมีถึงสามขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลานาน เราจะไม่ใช้แล้ว แบบนี้จะเร็วกว่ามากนะครับ วิธีเคล็ดลับนี้จะเร็วกว่ามากเลย มาดูอันที่สองครับนักเรียน กรณีที่เป็น expo อ่ะมาดูกรณีที่เป็น expo บ้าง กรณีที่เป็น expo นะครับ เหมือนเดิมเลยครับนักเรียน expo ฐานมาก ฐานมากจะชนะ expo ฐานน้อย รอบนี้ไม่ได้ดูดีกรีไม่ได้ดูเลขกำลังแล้วนะ รอบนี้เราจะมาดูที่ฐานกัน ฐานไหนที่มันมากกว่าก็ชนะไป ฐานไหนที่มันน้อยกว่าก็แพ้ไปครับพิจารณาหาตัวแทนหมู่บ้านเศษครับนักเรียน ผมข้อที่หนึ่งนะครับแปด แปดยกกำลัง n ลบห้ายกกำลัง n หมู่บ้านเศษนะครับ ใครมากกว่า แปด มากกว่านักเรียนอ่าตัวนี้ก็ชนะไป ตัวส่วนแล้วครับ ใครมากกว่าเอ่ย ตัวส่วนก็คือเจ็ดมากกว่านะครับ นักเรียนก็เอาไปครับเจ็ดมากกว่าครับเจ็ดมากที่สุดเนาะทีนี้สองตัวนี้ครับมาสู้กัน สู้กันข้างบนเป็นแปดข้างล่างเป็นเจ็ดใครชนะเอ่ยแปดชนะนะครับนักเรียนนั่นแปลว่าข้อนี้เศษชนะเศษชนะตอบอะไรเอ่ยตอบหาค่าไม่ได้โอเคนะมาดูอีกข้อหนึ่งครับนักเรียน สอง n บวกห้ายกกำลัง n ใครชนะครับฐานที่มากกว่าจะชนะฐานที่น้อยกว่าเนาะฐานสองกับฐานห้าแน่นอนครับว่าฐานห้าชนะดูตัวส่วนกันบ้างครับตัวส่วนกันบ้างครับสามยกกำลัง n ลบเจ็ดยกกำลัง n ฐานที่มากกว่าจะเป็นตัวชนะนะครับนักเรียนก็กลายเป็นว่าเจ็ดยกกำลัง n ชนะทีนี้เศษกับส่วนครับตัวแทนหมู่บ้านเศษตัวแทนหมู่บ้านส่วนมาสู้มาสู้กันเศษเป็นห้าส่วนเป็นเจ็ด เจ็ดมากกว่านั่นแปลว่าล่างชนะเนาะตัวส่วนชนะตอบอะไรครับตอบศูนย์นั่นเองมาดูอีกสักข้อนึงครับข้อสุดท้ายนะครับของ exponential นะครับนักเรียนดูครับห้าคูณสองยกกำลัง n บวกสามยกกำลัง n ใครชนะไอ้ครับนักเรียน สามยกกำลัง n ชนะนะครับ อันนี้เป็นเลขสามอีกตัวหนึ่งเป็นเลขสองนะครับนักเรียน เราจะไม่ดูตัวเลขข้างหน้านะ ตัวเลขข้างหน้าก็คือสัมประสิทธิ์ เราดูเฉพาะตัวที่มันอยู่ใต้ n นะครับนักเรียน เราดูเฉพาะตัวที่มันอยู่ใต้ n อันนี้ห้าคูณสองยกกำลัง n ห้านี้ไม่ได้อยู่ใต้ n นะครับนักเรียนเราไม่ดู เราดูเฉพาะสองตัวนี้เนาะ เราเรียกว่าสามยกกำลัง n ชนะนะครับนักเรียน ข้างล่างครับสี่คูณสามยกกำลัง n บวกห้า บวกห้าไม่มีอะไรยกกำลัง n เลย แต่ว่าสี่คูณสามกำลัง n มีอยู่นะครับ แปลว่าตัวนี้ชนะครับนักเรียน อ่ะทีนี้ครับมาสู้กันครับ ข้างบนเป็นสามยกกำลัง n ข้างล่างก็เป็นสามยกกำลัง n แปลว่าเสมอกันนั่นเอง ก็ดูครับสัมประสิทธิ์หน้าสามกำลัง n มีเลขอะไรอยู่ ไม่มีเลขอะไรเลย นั่นแปลว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่นะครับนักเรียน เพราะว่าหนึ่งคูณเราไม่นิยมเขียน ครับ ตัวส่วนแล้วครับ มีเลขอะไรอยู่ครับหน้าสามกำลัง n มีเลขสี่อยู่ก็ใส่ไปนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เอาสัมประสิทธิ์มาตอบนะครับ ก็คือตัวเลขที่มันอยู่ข้างหน้า อาจจะไม่อยู่ข้างหน้าก็ได้ ความหมายจริงๆของสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่คูณกับมันอยู่ ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะ ไปต่อนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันผสมกันล่ะ มันมีทั้ง expo มีทั้งพหุนาม ต้องทำยังไง เราจำ keyword ง่ายๆเลยครับนักเรียน เราไม่ต้องดูพหุนาม เราดู expo อย่างเดียว ถ้าฐาน expo เนี่ยมันมากกว่าหนึ่ง จะชนะทันทีเลย แต่ถ้าฐานของ expo เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง มันก็จะแพ้ทันทีเลย ทีนี้มาดูครับ ตัวอย่างแรกข้างบนนะครับนักเรียน สองยกกำลัง n บวกสามยกกำลัง n มี expo ล้วนๆเลยเนาะข้างบน เราก็ต้องคิดด้วยวิธีของ expo นะครับนักเรียน สอง ดูฐานเป็นหลักเนาะ ฐานมากชนะฐานน้อย ฐานสองกับฐานสาม แน่นอนครับว่าฐานสามชนะ วงไว้ครับนักเรียน เพราะว่าตัวเศษนี่มันไม่ได้ผสมเนาะ มันมีแค่ expo ล้วนๆ ตัวส่วนนะครับ ผสมไหม ตัวส่วนเนี่ยไม่ได้ผสมเนาะ ตัวส่วนก็มีแต่ expo ก็มีแต่พหุนามล้วนๆนะครับนักเรียน เรียกว่าตัวส่วนดีกรีมากชนะดีกรีน้อย ตัวส่วนตัวที่ชนะก็คือ n ยกกำลังสอง อ่ะ ข้างบนเป็นสามยกกำลัง n ข้างล่างเป็นสองยกกำลัง n นี่ผสมกันละ พอผสมกันปุ๊บ ข้างบนเป็นสามยกกำลัง n ข้างล่างเป็น n ยกกำลังสอง เห็นไหมครับ ข้างบนเป็น expo ข้างล่างเป็นพหุนาม ผสมกันแล้ว พอผสมกันปุ๊บ เราดู expo อย่างเดียวเลยว่าฐานมันมากกว่าหนึ่งไหม ถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่งมันจะชนะทันทีเลย ดูครับนักเรียน expo คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้ฐานมากกว่าหนึ่งไหม อ่า ฐานมากกว่าหนึ่งแปลว่ามันชนะ พอมันชนะปุ๊บ ตอบอะไรครับนักเรียน แปลว่าเศษชนะหรือว่าส่วนชนะนี่ แปลว่าเศษชนะนะครับ พอเศษชนะแล้วตอบหาค่าไม่ได้ ดูอีกข้อหนึ่งครับนักเรียน ข้างบนข้างบนเป็นพหุนามล้วนๆเลย หาตัวแทนของข้างบนครับ ได้เป็น n ยกกำลัง n ยกกำลังสี่ตัวดีกรีมากที่สุดเป็นตัวชนะนะครับนักเรียน ข้างล่างล่ะข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรเอ่ย ข้างล่างเป็นพหุนามล้วนๆเลยนะครับนักเรียน ตัวหนึ่งฐานเป็นหนึ่งส่วนสองอีกตัวหนึ่งฐานเป็นสามส่วนสี่เป็น x เป็น exponential ล้วนๆเลยนะครับนักเรียน ฐานหนึ่งส่วนสองกับฐานสามส่วนสี่อ่านดูครับ ใครมากกว่านี้หนึ่งส่วนสองประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับนักเรียนสามส่วนสี่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มากกว่าเนาะแปลว่าตัวนี้มากกว่านะครับนักเรียนนั่นก็คือตัวแทนของส่วนก็คือสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง n ข้างบนเป็นพหุนามข้างล่างเป็น expo ผสมกันละผสมกันเราจะไม่ดูพหุนามเราจะดูเฉพาะ expo ครับนักเรียนดูครับถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่งมันชนะแต่ถ้าฐานมันน้อยกว่าหนึ่งมันจะแพ้สามส่วนสี่มากกว่าหนึ่งหรือว่าน้อยกว่าหนึ่ง สามส่วนสี่เนี่ยน้อยกว่าหนึ่งครับนักเรียนพอน้อยกว่าหนึ่งแปลว่ามันแพ้มันแพ้นั่นก็แปลว่าเศษชนะมันเป็นตัวส่วนมันแพ้ก็แปลว่าเศษชนะเศษชนะตอบอะไรเอ่ยหาค่าไม่ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับเทคนิคเคล็ดลับนะครับก็สรุปได้ดังนี้ครับนักเรียนครับการที่เราจะพิจารณานะครับนักเรียนเราต้องพิจารณามันจะมีอยู่สามแบบให้เราพิจารณาก็คือกรณีที่เป็นพหุนามดีกรีมากจะชนะดีกรีน้อยเสมอนะครับนักเรียนพหุนามก็คือกรณีที่ n เป็นเลขฐานนั่นเองเช่นพวก n ยกกำลังสอง n ยกกำลังสาม n ยกกำลังสี่พวกนี้นะครับพวกที่ n เป็นเลขฐานเราจะเรียกว่ากลุ่มพหุนามกลุ่ม expo นะครับนักเรียนถ้าเป็นกลุ่ม expo เมื่อไหร่ปุ๊บฐานมากจะชนะฐานน้อย expo ก็คือ n เป็นเลขชี้กำลังอย่างเช่นพวกสองยกกำลัง n สามยกกำลัง n พวกนี้จะเป็นกลุ่ม expo เมื่อที่เป็นกลุ่ม expo ปุ๊บฐานมากจะต้องชนะฐานน้อยเสมอนะครับนักเรียนแต่ถ้าเกิดว่ามันผสมกันเราไม่ต้องดูอะไรเยอะดู expo อย่างเดียวถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่งเมื่อไหร่จะชนะทันทีแต่ถ้าฐานมันแพ้กว่าหนึ่งเมื่อไหร่มันน้อยกว่าหนึ่งเมื่อไหร่มันก็จะแพ้ทันทีรู้ว่าใครชนะรู้ว่าใครแพ้แล้วจะตอบยังไงการที่จะตอบการจะที่จะตัดสินใจตอบนะครับดูตรงนี้ครับนักเรียนถ้าเศษชนะเราก็ตอบว่าหาค่าไม่ได้แต่ถ้าส่วนชนะเราก็ตอบเป็นศูนย์ครับนักเรียนแต่ถ้าเสมอกันก็เอาสัมประสิทธิ์ครับมาส่วนกันเลยสัมประสิทธิ์ของตัวเศษก็ตั้งไว้ที่เศษสัมประสิทธิ์ของตัวส่วนก็ตั้งไว้ที่ส่วนสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่คูณกับมันอยู่ โอเคนะครับนักเรียน ครับก็นักเรียนก็สามารถที่จะมาศึกษา ได้ในวิดีโอนี้นะครับนักเรียนนี่ก็เป็นวิดีโอที่อาจารย์อ่านขึ้นและอัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เอ็ม ซิก Site นะครับนักเรียน ก็เดี๋ยวสำหรับคนที่จะทำแบบทดสอบต่อจากนี้นะครับที่มีแนบอยู่ในเว็บไซต์นะครับนักเรียนนักเรียนช่วยกรุณาเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจสอบและใส่คะแนนยากครับนักเรียน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ